ค่ะกินค่ะ แก่หมดแล้วนะคะเนี่ย รสชาติหวานมากค่ะต้นนี้ นี่ค่ะ แล้ว เยอะมากค่ะ องุ่นแทบจะมีแทบทุกบ้าน เก็บองุ่นกันค่ะ นี่ค่ะ เก็บองุ่นต้นนี้ค่ะ แดดร้อนค่ะ องุ่นอันนี้หมดเลย องุ่นสวยๆกันค่ะ เก็บองุ่นจากต้นสวยๆค่ะ กินไม่ทันเลยค่ะ เยอะมากเลยปีนี้ ปั่นน้ำองุ่นค่ะ ใส่น้ำมันเลยจ้าพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปนะคะ จ้ากะหล่ำปลีค่ะ น่าทานไหมจ้า เดี๋ยวเรารอนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ นี่จ้าหมูสามชั้นจ้า เราก็เอาไปเข้ากับหม้ออบลมร้อนนะคะ ให้มันแบบเกรียมๆหน่อยนะคะ แต่ไม่ต้องแบบเกรียมมากค่ะ ใส่น้ำมันลงไปจ้า ใส่กระเทียมรากผักชีจ้า ลงไปผัดเลยจ้า อันนี้แล้วแต่ใครจะตำหรือว่าทุบเอาก็ได้นะจ๊ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พริกไทยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปจ้า เพิ่มความหอม ผัดให้เข้ากันจ้าให้หอมเลยจ้า ใส่หมูลงไปเลยจ้า เติมน้ำเปล่าจ้า เติมน้ำเปล่าให้ท่วมเลยค่ะ หม้ออบลมร้อนนะคะสัก 20-30 นาทีนะคะ นำกะหล่ำปีนะคะที่เราจี่ไฟไว้นะคะใส่ลงไป เลยนะคะ เดี๋ยวเราต้มให้กะหล่ำปีนะคะเปื่อยนะคะ แต่ไม่ต้องเปื่อยมากนะคะ ค่ะ กะหล่ำปีหมูสามชั้นค่ะ กะหล่ำปีตุ๋นหมูสามชั้นค่ะกะหล่ำปี หมูสามชั้นตุ๋นดีค่ะต้มจืดกะหล่ำปีหมูตุ๋นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กะหล่ำปี ต้มจืดกับหมูสามชั้นตุ๋นค่ะ ร้อนๆค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ